ครับคนไปคนมาได้ทีแล้ว เดี๋ยวมาลองซิมเบิ่งพี่น้องแซ่บบ่เอามือได้ล้างแล้วล่ะขาวแล้ว แซ่บพี่น้องพอดีเลย นะตักเสิร์ฟแล้วบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุปูสุคนครับ กลับมาพบกันอีกที่หนึ่งครับหลังจากหายหน้าหายตาไปนานครับลุงโจ ชาแนล ครับมื้อนี้ลุงโจ ชาแนล ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ครับผมมื้อนี้ลุงโจ ชาแนล สีมาพาเห็ดพลาครับพลาพลาพลา พาอะไรหมูครับ มีตับ มีเสียงกี่มีหัวใจครับ นี่ครับพี่น้องเครื่องเครื่องพลาครับผม เดี๋ยวยังบ่ยังบ่พร้อมมาเลยครับ เดี๋ยวรอให้หมูสุกก่อนครับตัวนี้กำลัง ต้มหมูอยู่ครับต้มต้มลิ้นหมูอยู่ ต้มลิ้นหมูอันไหนมันสุกยากครับอันใดมันสุกยากเราต้มก่อน พอสุกแล้วเรามาเอาอันใดที่มันร่วนร่วนสุกง่ายๆเอาไว้ที่หลังครับพี่น้องมา นี่ครับ หมู ลิ้นหมูครับพี่น้อง ลิ้นหมูต้มมันเปื่อยๆหน่อยครับ หมูมีเขียวยำยำบ่ได้ เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงครับ หลังจากหมูสุกแล้วครับ เดี๋ยวเรามา ร่วน เครื่องในต่อครับ หลังจากลิ้นหมูสุกแล้วเดี๋ยวเรามาเอา สมุนไพรออกก่อนครับ สีร่วนยังไงครับพี่น้องสมุนไพรออกก่อน มาครับขั้นตอนต่อไปเทลงไปเลย มาครับพี่น้องมาต่อกันเลยหลังจาก เครื่องในสุกแล้วครับนี่สุกแล้วลิ้นก็สุกแล้วครับเครื่องในมีกลืนบ่แม่นมีกลืนมีหยัง มี เขาเรียกอะไรตับหัวใจและเสียงกีครับนี่ครับเครื่องปรุงมีหัวหอมแดง หอมแดง มะขามมะเขือเทศแล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้ครับมีแตงกวาครับแตงกวามี ผักชีต้นหอมครับขึ้นช่ายครับพริกแห้งครับ พริกเผาครับ มะนาวครับเครื่องปรุงนี่ครับ ไม่อย่างไรครับมาพริกตามพริกครับเอาสากพอเอาครกคนละอันมาแบบนี้ หาสากกับพ่อพอครับสากกับหาย เออเอานี่แหละเอาโคกนี่แหละสากนี่แหละมาเอามามาครับเครื่องปรุงพริก น้ำจิ้มส่วนน้ำจิ้มครับมีกระเทียม กระเทียมรากผักชีครับพริกสดครับ นะโขกครับพี่น้อง มา มาครับตำได้ที่แล้วพอมัน พอประมาณได้ที่แล้วเราก็ใส่พริกทอดครับพี่น้อง โขลกพริกทอดลงไปอีกทีนึง มาตำได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาทำเครื่องปรุงกันต่อครับพี่น้อง เครื่องปรุงกันต่อมา แซ่บๆกับข้าวก็ดีครับ กับแกล้มก็ได้ครับพี่น้อง นี่กับแกล้มยังยิ่งสุดยอดครับพี่น้องเอ้ยบ่อยากบ่อยากพากบ่อยากโฆษณาเลยสูตรนี่อร่อยจริงๆนี่อัพ หอมนะ อ่าเครื่องปรุงเฮา อ่านี่กับใส่อีกพริกเผา ให้มันหวานๆให้มันกลมกล่อมครับใส่เข้าไปครับ อ่า ผงนัว ผงนัวผงนัวสโลแกนบ้างไหนสโลแกน
ฮะ
สโลแกนบ้างไหน
ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บ
ว้านั่นแหละสโลแกน
<laughs>
<laughs> มาแบบนี้ ใส่ปลาร้าจักหน่อยบ่ใส่น้ำปลาน้ำจักช้อนเฮา อืมสองช้อนละ เอาสามช้อนละ อืมนะ นะใส่ปลาร้าจักหน่อยนะครับพี่น้อง พอมันหอมๆ อืมเขย่ากันบ่ได้เขย่าเลยวะเอ้าบ่เขย่าดอก อืมอ่าพอได้หอมครับพี่น้อง อ่ะบัดนี้ บีบมะนาวลงไปหน่อยไหม อ่าบีบมะนาวจากปื๊ด น้ำลายไหล นะครับให้มาเปรี้ยวใส่หลาย นะครับสมุนไพรหลายมื้อนี้ครับน้องยำสมุนไพร ถือว่ายำสมุนไพรพลาสมุนไพรครับพี่น้อง เนี่ยสมุนไพรล้วนครับ กินรักษาโรคภัยไข้หวัดครับ อืมมานี่ อืมใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้ น้ำตาลจักเครื่องซ้อน นะ นะ ข้าวคั่วจักหน่อย อืมข้าวคั่วช้อนหนึ่งอ่านั่นแหละ หอม มาโคเลโคเลโคเลพี่น้องมา มาโคเลโคเลได้บ่ มา ครับ สูตรลุงโจครับลุงโจพากินครับ นะนี่น้ำราดมันมันครับบ่มัน เข้มข้นแล้วนะน้ำจิ้ม มาเอาพักไว้ก่อนแค่นี้ก่อนมากเลยเครื่องในครับรวดมาแล้วรวดมาแล้วอย่างนี้นะ นั่นแหละวันนี้เอาสุกแล้วรวดมาแล้ว อืมมีลิ้นหมู ลิ้นหมูใส่ไปเดี๋ยวเราไปลองมา ตะไคร้หัวหอมแดงหอมแขก เอานี่ใส่ไป อืม หมดแซ่บมันรูไปแบบนี้ นะ แซ่บมันรูไป นี่ใส่พร้อมกันเลยแตงครับ เขาเรียกพลา พลาแตงครับพลาแตงเอาใส่ไปเลยผักชีต้นหอมขึ้นช่าย สารพัดผักสารพัดสมุนไพรพี่น้องมันไหม มา ราดน้ำจิ้มลงไปครับโคเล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 เอาโอ้ย่างบ่อยตัวนึง คนกันครับคนให้มันได้ที่กันครับจงแบ่งให้ลูกไส้ลูกไส้บ่กินเผ็ดครับพี่น้อง ไส้กินเผ็ดน้ำบ่ได้ นะ ยำให้มันได้ลูก อ๋อ อืม เอาออกให้ลูกไส้มากันพี่น้อง ออกให้ลูกไส้มากันเด้อ ไส้กินน้ำบ่ได้เอ้าเอาไล่มาได้หรอก เอาไล่บ่
ไม่ไม่ไม่เยอะ
เอาพอพอ พอเนาะ
ครับ
โอเคมามาเนี่ยตรงนี้พอสิพอ พออยู่บ่
พอ
อ่านี่ของพอนะ
ครับ โอ้ย
กับแกมครับพี่น้อง มาเลยอันนี้ อ่ะราดลงไป รสชิมรสชาติบ่พอจะเติมไหมครับพี่น้องอืม อ่ะพูดนะ เอาลายบ่เผ็ด
หึ
เอาเผ็ดอะไรบ่
ไม่ค่อยเยอะ
อืม
เอาแค่ประมาณนั้น
อ่ะมาพี่น้อง ครับคนไปคนมาได้ทีแล้ว เดี๋ยวมาลองซิมเบิ่งพี่น้องแซ่บบ่เอามือได้ล้างแล้วล่ะขาวแล้ว แซ่บพี่น้องพอดีเลย นะตักเสิร์ฟแล้วบัดนี้ นะอืม อืมปึ๊บ อืม นะครับพี่น้องมานะ เสร็จแล้วครับ นะพี่น้อง มากินน้ำกันครับพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องเสียวพาคลิปต่อไปครับพี่น้องแซ่บๆครับนะ กินข้าวซ้อนน้ำกันครับที่เหลือกาสิไว้กับแกล้มครับตอนเย็นครับพี่น้อง มา จวดๆครับพี่น้องมา มาคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ